กลุ่มราคา หนึ่งพัน วอน ก็จะเป็นไอศครีมโคน ไอศครีมโคนซะส่วนใหญ่ แล้วก็มีแซนด์วิชด้วย นี่คือแซนด์วิช เป็น frozen yogurt ตรงนี้ก็มีใบ ไม่แน่ใจว่าใบอะไร ลองดูครับ ไม่มีคำว่า พันลบบาร์ อ่า สีขาว เราจะชิมกันแบบนี้เพราะว่าถ้ากินให้หมดคงไม่ไหว นม เป็นโยเกิร์ต โยเกิร์ตเปรี้ยว เป็นกลิ่นโยเกิร์ตเลย ไม่มีอะไรเลย เป็นโยเกิร์ตจืดๆ ไม่หวานครับ อันนี้ไม่หวาน น่าจะน้ำตาลน้อย ตัวนี้ไม่ไม่ไม่หวาน ไม่ออกรสหวาน อามานะ อามานะ คนอามานะ อามานะ ไอศครีมโคนของลอตเต้ ถั่วแดง เหนือมีช็อกโกแลตด้วย ตามรูปข้างบน มีด ขอโทษครับ เป็นช้อนแล้วกัน จะดูง่ายกว่า อันตรายมีด ไม่เจอถั่วแดง น่าจะอยู่ข้างล่างเลย ถั่วแดง ตามรูปได้ใส่ไปข้างล่าง อืม ตัวนี้เป็นเนื้อไอศกรีมจริงๆ นุ่ม ก็ถ้าลงไปคงเจอถั่วแดง แต่เนื้อไอศกรีมนุ่มครับ ตัวนี้นุ่ม ใช้ได้เลย ตาม อันนี้เขาเป็นไอศกรีมหน่อย เพราะว่าอันเมื่อกี้มันโยเกิร์ต ก็คือโยเกิร์ตจริงๆ ความรู้สึกเป็นโยเกิร์ตเลย เหมือนว่าไม่ได้กินไอศกรีม แต่เหมือนกินโยเกิร์ต อันนี้ของ ซอจู ซอจูก็เป็น ก็เป็น mint mint rich cone mint richy cone อ่า ตรงกัน mint mint richy cone mint richy cone ก็เป็น mint rich cone ครับผม หนึ่งพันวอน อ่า สี ยาสีฟัน <laughs> สีนี้คือยาสีฟัน ไม่ใช่ชาเขียวนะ แต่เป็นสีแบบ ม่วงม่วงน้ำเงิน แต่ก็มีช็อกโกแลตครับ อืม อ่า ใช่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  ไม่ผิดเลย นี่คือยาสีฟัน กลิ่นแบบยาสีฟันบ้านเรา ยี่ห้ออะไรที่มีใส่สีฟ้าเนี่ย สีฟ้าสีขาวเนี่ย ใช่เลย นี่ หืม เม็ดบีดกรอบด้วย อือฮึ แต่มันเป็นกลิ่นมิ้นท์ ก็คือมิ้นท์ก็จะเหมือนกับ กลิ่นเหมือนกับ เอ่อ ประมาณ ลูกอมนะ เหมือนลูกอมมิ้นท์บ้านเรา อันนี้เป็น อ๋อ อันนี้ อันนี้คือภาษาอังกฤษเห็นเลย อันเนี้ยภาษาอังกฤษเอามา soft cone นี่ก็ โซพือ โซพือถือ อืม ก็ ก็คำว่า soft อะไร F O F T soft ก็คือตัว T อยู่ข้างหลังก็เป็น โซพือถือ cone อืม ก็เป็น soft cone อูยู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีนม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของไฮไต แบรนด์ไฮไต อ่าอ๋อเริ่มนิ่มแล้วครับ เนื้อจะเป็นแบบนี้สีขาวช็อกโกแลตของเขาก็มีนมอย่างเดียวเขาเน้นนม อืม นุ่ม นุ่มแบบนุ่มไปเลย เหมือนดื่มนมอะไรอย่างนั้นประมาณไม่หวานนุ่ม นุ่มไปเลย Mango and cream ครีมครีมมะม่วงแล้วก็ครีมครีมแปลว่าพูดภาษาอังกฤษก็คือครีม ครีมมะม่วงเอามะม่วงและครีมอืมไม่ใช่ครีมมะม่วง โอ้ เป็น เรียกอะไรคาราเมลอ่ะคาราเมลสีเหลืองๆไม่แน่ใจว่าจะเป็น อืม เป็นแต่งกลิ่นมา เป็นน้ำหวานกลิ่นมะม่วงครับ ก็ยัง เกี่ยวกับมะม่วงแล้วคือเราคนไทยเรารู้ว่ามะม่วงเป็นยังไง แต่เขาอาจจะยังไม่เข้าถึง <coughs> แต่ก็ได้อยู่ครับ <coughs> ถือว่าโอเคอยู่ ทำออกมาได้ดี มะม่วงก็โอเคอยู่ อันนี้เปิดที่หนึ่งก็ได้ อันนี้เป็นโคนธรรมดาครับติดมาลองดูว่า รสชาติมันจะประมาณไหน เปิดให้ดู งานสวย ได้อย่างนี้ทุกอัน สตรอเบอรี่ก็จะมีสตรอเบอรี่ข้างๆวานิลาสตรอเบอรี่ อันนี้ก็ข้างในก็จะเป็นเนี่ยโคนอยู่ข้างล่างอีกอันหนึ่ง ไม่ต้องคือไม่ต้องจับ มันไม่ได้อยู่ติดกันนะครับ มันจะมีโคน อันนี้ให้อยู่ เหมือนบ้านเราอันละไอศกรีมที่บีบโคนเหมือน เค เอฟ ซี หรืออะไรที่เข้าไปอย่างนั้น แต่ว่าอันนี้เขาจะมีข้างในให้ไม่มีอะไรนี่ นี่ก็จะเข้ามาอย่างนี้เลยปึ๊บมาอย่างนี้แล้วก็ปิดฝาให้ ไม่เละคือขายได้ตลอดไอศกรีมโคนที่ คุณไม่ต้องมีตู้กดก็ได้ คุณขายแบบนี้ไปวางแช่ก็คือได้เหมือนกัน เป็นไอเดียที่แบบเออเข้าท่าอยู่ เหมือนไอศกรีมโคนบ้านเรานี่ช็อกโกแลต อืม อืม ช็อกโกแลต ขมๆนุ่มๆ กลางๆไม่ไม่หวือหวามาก ก็ได้อยู่ ตัวโคนยังไม่เจอเด่นเลย คือปกติ ว่าเรา ที่ก็กินบ่อยนะ โคนไปทีไรก็ซื้อโคนโคน โอ้ อันนี้ choco super super cone ซูพอโคนซูพออันนี้ก็เป็นซูเปอร์ สยูพอพ่อตัวนี้คำว่าพ่อ อันนี้ก็คือสลายูนี่ซอโซสยูพ่อโคนก็เป็นซูเปอร์โคน ก็เป็นซูเปอร์โคนบ้านเราภาษาบ้านเรา ก็เป็นรสช็อกโกแลต choco ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ choco อันนี้ก็ choco มาแล้วก็ช็อกโก้ช็อกโก้อะไรประมาณนั้น มีช็อกโกแลตด้วย ข้างบนหนามาก แข็ง แข็งแบบเป็นฝาเลย เป็นฝาปิด เป็นฝาปิดไว้เลย การละลายได้อืมแต่ช็อกโกแลต ขมอันนี้มา dark แบบสาย dark เลย ขมครับ ของบิงคือเลย ได้ตัวนี้ถ้าเป็นคนชอบช็อกโกแลตนี่คือตัวนี้ ได้เลย ขม ก็คือกลิ่นมาในช็อกโกแลตจริงๆนี่เป็นเหมือนกันซูเปอร์โคนเหมือนกันของบิงคือเลเหมือนกัน แต่ว่าเขาเป็นวานิลาอ๋อหยิบมาวานิลา เป็นรสวานิลา แต่ก็ไม่พลาดนะมีช็อกโกแลตมาให้ด้วย ตามรูปข้างบนเหมือนกับมีถั่วหรืออะไรไม่แน่ใจ อืม คง ถั่วครับมีถั่ว ถั่วเหมือนถั่วลิสงบ้านเรา มีช็อกโกแลต วานิลา ตัวนี้วานิลาคือใช่เลย ใช่ของเขา อ่า ซูเปอร์ซัน บิงคือเลเหมือนกัน ก็ อันนี้คือซูเปอร์โคนแต่ว่าอันนี้เป็นอ่านว่าซูเปอร์ซัน S O N ซัน เป็นสตรอเบอรี่ ตันกีครับภาษาเกาหลีคือตันตันกีตันแปลว่าลูกสาวแต่ว่าตันกีคือสตรอเบอรี่ โอ้มีพรีเซนเตอร์ไม่แน่ใจว่าดาราคือใครนะคนนี้ <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ซูเปอร์ซัน ไม่รู้ใครนะมีพรีเซนเตอร์ด้วย เปิดโคนอ๋อสตรอเบอรี่เนี่ยเป็นแบบนี้ อืมหอม หอมหวาน ป๊อกกี้ หอมกลิ่นสตรอเบอรี่มากอ๋อมี ก็จะ peak ตรงที่มี นี่ไง มันมีเม็ดอะไรสีแดงๆด้วยอ๋ออยู่ด้านบน ถึงว่ากลิ่นมันแรง อืม เป็นสตรอเบอรี่แห้ง เป็นแช่เย็นมาแห้งๆ ทำให้เกิดกลิ่นจริงๆ กรุบกรับกรุบกรับ หมดแล้วครับในสายโคนให้คะแนน ตัวโคนที่ว่ามาเด่นๆเลยตัวไหนเด่นสุด นี่ยาสีฟัน ไม่ค่อยมีตัวไหนมากตัวนี้ตัวแรก อ่ะผมให้ตัวนี้ครับ ตัวถั่วแดง มันเป็นไอศกรีมโคนจริงๆมันก็นิ่มๆอย่างตัวอื่นรองลงมาก็ วานิลาไอตัวสตรอเบอรี่ตัวนี้ ได้อยู่ ได้สองตัวครับตัวตัวนี้เบอร์หนึ่งเลยนี่เบอร์สอง ให้แค่สองตัวนี้เพราะว่าตัวอื่นก็ธรรมดาไม่มีอะไรตัวโคนนี่ก็ปกติ เป็นแค่แพ็กเกจมาเฉยๆ เหลืออันนี้แซนด์วิช มาดูแซนด์วิชกัน ดูกันว่าอันไหนลองลองลองปลาก่อนแล้วกัน ปลานี่ ตัดหางแล้วกันปลา จะได้ไม่ตายถ้าตัดหัวจะตาย มีหาด้วย อ๋อเป็นตัวปลาเลยครับ ตามรูปเลยเป๊ะเลยแต่ว่าเขาผ่า ปลานี่ตายแล้วเขาผ่าเอาไส้ออกแล้ว ไม่มีเนื้อแล้วครับมีแต่หนังข้างนอก <laughs> มีมุกด้วย มีปลาที่ผักแล้ว อ่าถั่วแดง โอ้ ตายแล้วหางไม่ติด เป็นแบบนี้ครับ หนังเหนียว นุ่มๆ หนังเหนียว ข้างในก็ธรรมดาจืดๆเป็นไอศครีมหวานๆจืดๆไม่มีอะไรมาก อ๋อโอเคโอเคเห็นแล้ว ก็คือซุปข้าวโพด ก็คงจริงๆน่าจะเป็น ข้าวโพด ปั่นอะไรประมาณนี้ ซุปข้าวโพดมันก็แรงไปอ๋อมันมันเริ่มละลายเลยครับไม่ทันแล้ว อืม มีเม็ดข้าวโพด กลิ่นไอศกรีมข้าวโพดมีเม็ดข้าวโพดด้วยครับ หอมหอมข้าวโพดจะหอมหอมขึ้นจมูกหอมแบบแหลมๆตัวขนมปัง อันนี้ก็ชิมแล้ว ปังก็เหนียวๆหน่อย อืม เหนียวแต่นุ่มครับ ขนมปังเหนียวนุ่มได้ อันนี้ก็เป็นลอตเต้ คุกกี้โอคุกกี้โอ อ๋อมีมีรองมาให้ด้วย เป็นไงล่ะ กันไว้ทำอย่างดีเลยเหมือนเรากินคุกกี้จริงๆ เหมือนกับว่าคุกกี้ก้อนนี้แบบมีไส้ครีมไส้อะไรเงี้ยแต่ว่านี่เป็นไอศครีม ต้องอยู่ในตู้เย็นคุกกี้ตู้เย็น คุกกี้ออกมาจากตู้เย็น อืม อืม นุ่ม คุกกี้นุ่ม ไอศครีมก็โอเค ตอนนี้ลงตัวอืมอืมมีโฆษณาด้วย Delicious Ice Creams Delicious Ice Cream อืมแปลว่าไอศครีมที่อร่อยอืมอืมอืมอันนี้อันนี้คือ เขาโฆษณามีคำโฆษณาด้วยแต่ว่าที่ดูแล้วก็ น่าอยู่น่าอยู่ อันนี้ก็ปั้ง ปั้ง ป้าเลปั้งป้าเล ปั้งป้าเลมีดอกน่าจะเป็นดอกวานิลาครับตัวนี้ ของลอตเต้เหมือนกัน เอ๊ะ ลอตเต้เราไปกี่อันแล้วนี่อันที่สองเอาเอาอันที่สอง โอ้ เละเหมือนเดิมครับ อากาศวางไม่นานละ ตั้งแต่ตอนขี่รถมา ชิมครีมก่อน อืม เนื้อไอศครีม หวานนุ่ม โอ้ ขนมปัง ขนมปังเหนียวเหมือนกับ เหมือนกับตัวข้าวโพดเลย แต่ว่าได้ ครีมได้ อืม ขนมปังก็ได้ เข้ากันดีอยู่ แต่ขนมปังจืดไปนิดนึง เพราะว่ามันรสวานิลามันก็ไม่ไม่แรง ขนมปังมันก็ไปแบบจืดๆเลยก็คือว่ามันก็ ขนมปังพาให้รสไอศครีมมันมันจืดลง แต่ตัวนี้ ของ แซมลิป เป็นคาสเซล่าก็คือเป็นเนย เนยคาสเซล่า คาสเซล่าไอศครีม milk ก็คือนมเหมือนกัน โอ้นี่มีบอกปีด้วย หนึ่งเก้าแปดสี่นะถ้าตามประวัติแล้วเจ้านี้น่าจะนานของอันนี้ก็คือปีหนึ่งเก้าเก้าสามอันนี้ประวัติหนึ่งเก้าแปดสี่ ก็ ประวัติยาวนาน ของบิงเคเลนี่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็มาทีหลังครับ เจ้านี้มาทีหลัง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง บอกประวัติแต่ว่าลอตเต้นี่ไม่ไม่ไม่บอกว่ากำเนิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ของนี้มีประวัติค่อนข้างยาวนาน แต่ว่าผมเห็นที่เห็นส่วนใหญ่คือมีแต่ไอศครีมไอ้มีแต่ขนมปัง ในมาร์ทก็จะมีแต่ขนมปัง มีตัวนี้ที่โผล่เป็นไอศครีมมา ไอศครีมตัวอื่นก็ไม่มีของของเขาไม่มีไอศครีมเลย มีแต่อันนี้ที่เป็น ปังแซนด์วิชแล้วกันเรียกปังแซนด์วิช เนื้อครีมครับ มันเริ่มละลายแล้วก็เลยตักได้ ครีมนุ่ม ปังล่ะ หมอปังก็สั่งง่าย ปังนุ่ม กินกับปัง อืม ก็ยังได้ มันกลิ่นเนยคาสเซล่า ตัวนี้กับตัวนี้เทียบกันแล้ว ตัวนี้เขาเจ้าก็ทำขนมปัง ตัวแซมลิปนี่เขาทำขนมปังแล้วขนมปังเขาเลยแบบว่า มีรสชาติแล้วหอมกว่าก็ทำหนากว่าด้วย แล้วก็ไอศครีมก็คือก็เด่นตรงที่ว่า มันกลิ่นเนยคาสเซล่าแล้วนมก็ข้นด้วย กลิ่นนมของเขามันมันมันได้ แม้ว่าเนื้อจะน้อยกว่ากันก็จริงแต่ว่า เนื้อไอศครีมจะน้อยกว่าดูบางกว่า แต่ว่าตัวนี้คือได้กว่า จริงเหมือนจะอร่อยตัวนี้แต่ว่าเทียบกับตัวนี้แล้วนี่อร่อย ในห้าอันนี้ก็ เทียบกันให้ นี่เบอร์หนึ่ง นี่อร่อยมาก ตัวนี้อร่อยมากในราคา หนึ่งพัน วอน คุกกี้โอสำหรับคนที่ชอบช็อกโกแลตถึงไม่ชอบช็อกโกแลตแต่ว่ามันก็เป็นคุกกี้อ่ะคุกกี้ช็อกโกแลตที่แบบมีไอศครีมด้วยเป็นคุกกี้ไอศครีม เรียกง่ายเลยคุกกี้ไอศครีมก็คือไม่ไม่ได้มันไม่ได้แข็งมันนุ่มตัวแผ่นคุกกี้มันนุ่ม มีเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตแล้วก็มีไอศครีมวานิลาอยู่ข้างล่างไอศครีมอยู่ข้างล่าง มันก็เลยได้สองอย่าง เบอร์สองก็เป็นตัวนี้ เบอร์สองให้ตัวนี้เพราะว่าขนมปังเขาได้แล้วก็กลิ่นเนยคาสเตลล่ามันมันหอม ก็ลองมาก็เป็นอันนี้ ข้าวโพดได้อยู่ครับเพราะกลิ่นข้าวโพดมันได้แล้วก็มีเนื้อข้าวโพดด้วยจริง อันนี้ก็เป็นอันนี้ก็ธรรมดา อันนี้ก็เป็นไอศกรีมแซนด์วิชธรรมดาได้อยู่เป็นขนมปังบ้านเราได้อยู่สิบ ก็ยี่สิบยี่สิบหกบาทนะราคาหนึ่งพันวอนยี่สิบหกบาทบ้านเรา นี่ก็ปังธรรมดาก็อันนี้มันง่ายตรงที่ว่ามันอันนี้เป็นโคนคือถือกินไปที่ไหนก็ได้มันไม่หกไม่อะไรง่ายๆ มันต้องรีบกินเพราะว่ามัน มันมันปาดไว้แล้วมันมันเจาะไว้แล้วไงเรื่องของเรื่องมันเจาะไว้แล้ว มันปาดรอบตัวมันอาจจะหยดถ้านานก็อาจจะหยดอืม มันเป็นโคนจับง่ายไม่เลอะมืออะไรอย่างเงี้ยอืมแต่พวกนี้เวลาไปซื้อไปเดินกินเนี่ยก็ต้องดันขึ้นทานแบบนี้ครับก็ถ้าออกจากตู้เลยมันมันจะแข็งกว่านี้มันจะกินง่ายกว่าอืม หลักๆก็ถ้ามันไม่ได้เลอะเทอะหรอกเพราะว่าเขาก็ดันขึ้นดันขึ้นเวลาฉีกซองแล้วก็ดันขึ้นทาน เป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามครับหนึ่งสองสาม ลอตเต้ คุกกิโอ มาต่อกันที่ไอศครีมเป็นถังแล้วกันนะครับ กี่แบตหมดมาเริ่มใหม่ ครีมถังมีเอามาสามสามอันเพราะว่า จำกัดด้วยพื้นที่ในกระเป๋าที่เป้แบกมาได้ไม่หมด สามถังก็เลยได้มาสามถังแต่ว่าจริงๆอยากได้สตรอเบอรี่มาด้วยแต่ว่าวันนี้ไม่มีที่ที่ร้านไม่มีด้วย ก็เลยได้มาสามอย่างก็เป็น ชาเขียวช็อกโกแลต เชอร์รี่เชอร์รี่มารูแล้วก็ตัวนี้เป็นโยเกิร์ตบลูเบอรี่ frozen โยเกิร์ตบลูเบอรี่ ตัวนี้ชาเขียวมาดูว่ามันมันบ้านเราไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าไอศครีมชาเขียว นี่ก็เปิดมาแล้วฉีกมาแล้วรอบหนึ่ง นี่เป็นเนื้อ ลองทานคู่กันแล้วกัน ช็อกโกแลตชาเขียว คู่กันช็อกโกแลตกลบหมดเลย แต่ตัวช็อกโกแลตน่าจะแรง ลองทานช็อกโกแลตอย่างเดียว อืม ขม ออกขมเลย ช็อกโกแลตนี่ออกขมเลย ตัวชาเขียวเน้นๆ หอม ตอนทานนี่จะนุ่มชาเขียวนี่นุ่มนุ่มแต่พอกลืนหมดแล้วนี่กลิ่นนี่ ขึ้นถึงจมูกเลยกลิ่นกลิ่นแรงกลิ่นชาเขียวแรงมาก สำหรับคนที่ชอบชาเขียวนี่คือได้ แต่ช็อกโกแลตนี่ขม ออกขมครับ มาออก dark ๆหน่อย โอ้เชอร์รี่เริ่มนิ่มนะครับถังนิ่มครับ อันนี้ของไฮไต เหมือนกันครับนี่แพ็กเกจแบบนี้เหมือนกันจะเป็นอันนี้หุ้มมา ก็อันนี้ หกร้อยมิลลิลิตร บอกว่าเป็นเชอร์รี่มารูครับผมเป็นเชอร์รี่ไอศกรีมเชอร์รี่ อืม เป็น layer วนเหมือนกันลักษณะ ใส่ถังน่าจะวนมา เชอร์รี่มารู หวานหอม หอมมาก หอมมันกลิ่นดอกไม้ เพราะว่ากลิ่นเชอร์รี่จริงๆเราเวลาเรากินลูกเชอร์รี่มันจะไม่ค่อยได้กลิ่นอยู่แล้ว แต่มันจะมีความเป็น เป็นน้ำตาลนะเขาเรียกว่าอะไร เป็นคาราเมลแซมอยู่ในในร่องเนื้อจะเป็นเยิ้มๆครับ เป็นคาราเมล มีมีร่องที่เป็น layer ลงไปเนี่ยเป็นเนื้อคาราเมล มันจะเป็นเยิ้มๆเนี่ยมีเยิ้มๆขึ้นมา อ่า เห็นชัดอย่างนี้เห็นชัดเลยนี่ ใช้ช้อนดันขึ้นมาจะเห็นเป็นคาราเมล คาราเมลเชอร์รี่นั่นข้างในเห็นชัดเลยครับ สวยครับตัวนี้ โอ้มีมีเยอะข้างในมีเยอะ ลองเน้นที่คาราเมล อืม มีเปรี้ยวหวาน เชอร์รี่ ใช่ใช่ เชอร์รี่จาก รัสเซีย ลูกใหญ่ๆ แต่มันจะเป็นสีดำนะ ไม่ใช่ดอกแดงๆ หนึ่งหมื่นวอนได้ประมาณสามสิบเม็ด สามไม่เกินสามสิบเม็ดใส่แพ็คมานับเป๊ะเลย ก็เอามาทานก็จะเป็นเม็ดดำๆ ใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆ ฉ่ำน้ำ อร่อย เชอร์รี่ แต่ถ้าลูกแดงๆมันจะเปรี้ยว อันนี้เชอร์รี่อร่อยครับ ต่อไปบลูเบอร์รี่ เป็น frozen frozen yogurt บลูเบอร์รี่ ของบิงเคเล ไม่มีที่เน้นให้เปิดโดยเฉพาะ เปิดตรงไหนก็ได้ อ้าว ขาวหมดเลย ไม่แน่ใจมันตามรูปเนี่ยคือมันจะวนอยู่ด้านบน ตามรูปเนี่ยจะมีเหมือน ลักษณะวนอยู่ด้านบน แต่เปิดออกมาไม่มีครับ ไม่รู้อยู่ยังไงนะ อ๋อ เห็นนิดๆ เห็นนิดๆ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่มี อยู่ข้างล่างนู่นนะ อ๋อ มันวนอยู่ครับ ลักษณะวนอยู่ เหมือนสอดไส้ของไฮไตนี่เหมือนเชอร์รี่เนี่ย แต่ว่ามัน มันเป็นคาราเมลเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ค่อยเห็น มันไม่รู้มันอยู่ตรงไหน จังหวะไม่เจอหรือเปล่าไม่แน่ใจ อืม ก็เป็นไอศกรีมโยเกิร์ต แต่ถ้วยนี่ล้นมาก แบบอัดเลยอะ ฟูขึ้นมานูนขึ้นมาเลย อัดเต็มมาก อืม เป็นไอศกรีมโยเกิร์ตครับ บลูเบอร์รี่ยังไม่เจอ อืม ได้ไอศกรีม แต่ตัวนี้ หกร้อยมิลลิลิตร แต่ว่าถังดูถังเล็กกว่า แต่เวลาวางเปิดออกมาแล้วตัวนี้ไม่เต็มถัง เชอร์รี่มารูนี่ไม่เต็มถัง จะมีช่องว่างอยู่ แต่นี่อัดมาแบบเต็มเต็มพูนเลย แต่รสชาติมัน มัน มันไม่เน้น มันเป็นเน้นที่โยเกิร์ต กลิ่นโยเกิร์ตบลูเบอร์รี่ไม่เห็นเลย น่าจะแพงมั้ง <laughs> ก็เลยใส่มาน้อย เทียบกันแล้วสามตัวนี้ สามตัวนี้คือเชอร์รี่มารูนี่คืออร่อยสุด เพราะว่ามันตัวคาราเมล คาราเมลเชอร์รี่นี่คือแบบ peak มาก เยิ้มๆหวานๆแล้วก็อมเปรี้ยวนิดๆ ดึงรสเชอร์รี่ออกมาเลยกินเชอร์รี่ออกมา แล้วก็พาไอศครีมอร่อย ไอศครีมเชอร์รี่ ส่วนตัวนี้ก็ปริมาณเยอะถ้าได้อยู่ แต่เทียบกันแล้วตัวนี้มาทีหลังเพราะว่าชาเขียวมันแรง ให้คะแนนตัวนี้คือเชอร์รี่มารูอร่อยสุด เป็นเบอร์หนึ่ง